สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะเอารูปปั้นชูชกนะทุกคน มีคนบอกแล้วนะครับว่าเป็นรูปปั้นชูชกนะ ผมเนี่ยจะเอาไปเก็บไว้ที่เดิมนะทุกคน ก็เขาเนี่ยบอกว่าให้มาตอนคืนนะ ผมเนี่ยจะลองไปดูครับว่าจะเจอฤาษีตนนั้นอีกหรือเปล่านะทุกคน เขาบอกว่าเก็บไว้ไม่ดีนะ ผมเนี่ยก็จะเอาไปคืนนะ นี่ครับทุกคน ถ้าใครจำได้นะ นี่รูปปั้นนี้เลยนะ ผมเนี่ยได้เอากลับบ้านผมไปละ แล้วก็มีบางท่านเนี่ยได้ทักมาบอกว่าให้เอากลับไปเก็บนะทุกคน อย่าเอากลับนะ ผมเนี่ยก็จะเอาไปเก็บครับทุกคน ไม่กล้าเอาไว้นะ ก็มี FC หลายๆท่านมาเตือนละ โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมกับน้องปี้นะครับ จะขึ้นไปครับทุกคน ไม่ได้พาน้องต้นกล้ามานะ น้องต้นกล้าเนี่ยหลับไปแล้วทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกัน เพราะว่าต้องขึ้นไปไกลอยู่นะทุกคน ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางป่าเลยนะทุกคน ไปกันเลย น้องปี้เนี่ยผมก็ได้ขอเสือมาแล้วนะทุกคน และพ่อแม่เขาก็อนุญาตนะ จริงๆก็มันมาก็ไม่มีอะไรหรอกครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ถึงหน้าผาแล้ว ดูครับทุกคน ป่านี่ใหญ่มากเลยนะ เหมือนจะมีโพรงอะไรไม่รู้อะทุกคนดูดิ มีตัวเลยหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะ เหมือนมีตัวอะไรเข้าไปนอนนะทุกคนข้างในนู่นนะ เป็นก้อนหินใหญ่ๆเลยนะทุกคนนี่ ไป ไปเก็บหุ่นรูปปั้นกันดีกว่า เหมือนจะมีสองทางนะ น่าไปทางด้านล่างนะทุกคน น้ำตกเนี่ยก็แห้งไปแล้วนะ จากที่ผมมาวันนั้นเนี่ย ทุกคน น้ำเนี่ยแห้งไปหมดละ เหมือนว่าใกล้จะถึงแล้วนะ ก็ผมเนี่ยจะถ่ายคลิปให้ FC ดูนะครับว่าผมเนี่ยได้เอามาเก็บไว้ที่เดิมแล้วนะทุกคน เราเนี่ยจะไม่เอากลับละ ไปทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไป ทุกคน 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 มีเทียนครับ ปิดไฟ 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 มานี่ มานี่ ตามมา ทุกคนครับ มีเทียน ทุกคน ใครมาจุดเทียนนะ นู่นเนี่ย เฮ้ย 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 ทุกคน เหมือนเป็นชุดฤาษีนะ อยู่นู่นนะ ไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่า มันโฟกัสไม่ได้ทุกคน มีคนนั่งอยู่ตรงกลางเทียนเลยนะทุกคน แล้วเทียนเนี่ย ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นไหมนะ เนี่ยทุกคน มีคนนะ เฮ้ย ใส่ชุดฤาษีด้วย นั่งสมาธิอยู่นะ เหมือนนั่งสมาธิอยู่เลยอะทุกคน เฮ้ย ทุกคน ดับเทียนด้วยมือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมจะเปิดไฟนะทุกคน เฮ้ย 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 ใส่ชุดฤาษีนะทุกคน ไปโน่นแล้วครับ เหมือนคนเดียวกับคนนั้นเลยนะที่ผมเห็นวันนั้นอะ เข้าไปแล้วครับ เฮ้ย เข้าไปทางเดิมเลยอะทุกคน เข้าไปทางเดิมเลย ทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูนะ พี่ระวังนะ เฮ้ย หรือเขามีวิชาทุกคน ดูดิ ไป ไป ไปทางเดิม ไปทางเดิม ไม่เกี่ยวเข้าไปตรงนั้นนะ ยังไม่เจอใครออกมาทุกคน พี่ เข้าไปดูดิ เฮ้ย หายไปไหนพี่ พี่หายไปไหนอะ ข้างในดูดิ ไม่มีรูนะ เนี่ย ขนาดน้องปี้นี่ยังงงเลยนะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองลงไปด้านล่างนะ เดี๋ยวปี้รอพี่ข้างบนนะ อ่ะ ถือกัน ทุกคนครับ ไม่มีทางไปเลยนะ เนี่ยทุกคน ตันหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นไปทางนี้ก็ไม่ได้ทุกคน ดูดิ สูงมาก ไม่มีรอยตีนเลยนะทุกคน หรือว่าท่านจะหายตัวได้จริง แต่ว่าท่านเป็นคนที่มีวิชาเก่งกล้ามากเลยนะ หายไปแบบงงเลยทุกคน แล้วยังมีเทียนติดอยู่ด้วย ดูครับ บริเวณนี้ไม่มีใครเลยนะ ดู มีเทียนด้วยทุกคน น้องปี้ยังงงเลยนะ หายไปไหน มองหาตั้งนานเลยนะทุกคน เฮ้ย เหมือนวันนั้นเลยนะ เดินหายเข้าไปในนี้เลยนะทุกคน ตอนนี้ผมงงไปหมดละ โบกมือเรียกผมด้วยครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอารูปปั้นเนี่ยไปไว้ที่เดิมนะ ที่ผมเนี่ยได้เจอนะทุกคน นี่นะ รูปปั้นนี่เลยครับ ปี้ เจอไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้หายตรงนี้ไหม เนี่ยขนาดน้องเขายังบอกหายตรงนี้นะทุกคน เมื่อกี้เจอหายตรงไหน
ตรง
เฮ้ย แล้วมันหายไปได้ไงอะ ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วทุกคน ไม่มีทางขึ้นเลยนะ หรือว่าท่านจะเข้าไปอยู่ข้างในหินนี้ ผมว่าไม่ใช่คนธรรมดาแล้วครับ หายตัวได้แบบเนี้ย เทียนเริ่มหมดแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ย ผมเจอเนี่ย ดับเทียนด้วยมือเปล่าเลยนะทุกคน หายไปสองรอบแล้วครับตรงนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวไปเก็บรูปปั้นนี้ดีกว่า ตรงที่ผมเจอนะ เขาเนี่ยได้วางไว้ให้ผมนะ รูปปั้นนี้ ไปก่อน เพื่อนเสือเนี่ยเจอตรงต้นไทรนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางไว้ตรงต้นไทรเหมือนเดิม ขึ้นมาพี่ เนี่ยทุกคน วางไว้แถวๆนี้นะ ไว้เหมือนเดิมแล้วทุกคน ครับ โห น้องพี่ยังไหว้เลยอะ นี่ FC เนี่ยได้ให้ผมเนี่ยมาเก็บนะ ผมก็มาเก็บแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะ เขาบอกกันแบบนี้ ต้นไทรต้นนี้ทุกคน ดูดิ รากเนี่ยเกาะตามหินเต็มไปหมดเลยนะ หรือว่ามันจะมีอะไรสักอย่างนะต้นเนี้ย นี่นะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอะทุกคน ต้นนี้ ทำไมมีของแบบนี้มาอยู่อะ แล้วเมื่อกี้ผมก็เจอเขานั่งตรงนั้นเลยนะทุกคน นั่งตรงนั้นเลยนะ แล้วก็เดินหายเข้าไปในโพรงหินอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมงงมาก เดี๋ยวผมเนี่ยรีบพาน้องเนี่ยเดินทางกลับดีกว่า ไปพี่ เดินทางกลับกัน ครับ กลับกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย เทียนดับไปหมดเลยอะ เทียนดับไวมากเลยอะ เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยครับทุกคน ผมเนี่ยไม่ได้ดับไว้นะ ตอนที่ลงไปดูฤาษีเนี่ย โอเคทุกคนรีบกลับกันดีกว่า ไปเป๊ะกลับบ้าน ก็รูปปั้นเนี่ย ผมได้มาทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขานั่งสมาธิเนี่ย เขาทำพิธีอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ ผมก็มาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ นี่ก็จะมีทางหนึ่งนะทุกคน มีแต่ป่าครับ น้องปีเนี่ยก็ใจแข็งแกร่งมากเลยนะทุกคน ขนาดเจออะไรแบบนี้ก็ยังไม่ตกใจนะน้องเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยต้องลงไปตรงหมู่บ้านก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างเลยครับ เพราะว่าต้องเดินไปอีกไกลอยู่พอสมควรนะ ไปกันเลยทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเนี่ยก็เดินทางมาอยู่ข้างล่างเขาแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาน้องปีเนี่ยกลับไปส่งบ้านด้วยทุกคน โอเค เดี๋ยวก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ คลิปนี้ก็เอารูปปั้นเนี่ยไปวางไว้สำเร็จแล้วนะทุกคน ก็ไปเจอฤาษีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อยู่นั่งสมาธิอยู่นะทุกคน ผมก็ทึ่งมากไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ โอเคครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ